ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นไดโนเสาร์กันนะคะ นี่มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ทั้งหมดสามตัว โอ้โห เอ้ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่ใช่ไดโนเสาร์ไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่ นี่สุนัข dog นะคะ สุนัข อ่า เดี๋ยวลองเปิดสุนัขกันก่อนเลย นี่ ถ้ายกหางแล้วก็จะเปิดได้นะคะ โอ้ดูขาสิ ไปเลยเจ้าสุนัข อ่าโอ้ยวิ่งเร็วมาก เอ๊ะวิ่งกลับมาก่อนไหนให้วิ่งอีกรอบนึงนะ ไปเลย โอ้โห วิ่งเร็วจริงๆเลย อ่า เรามาลองเปิดไดโนเสาร์ดีกว่า นี่ โอ้ดูฟันแหลมมาก ไปเลย โอ้โห ไดโนเสาร์เหมือนไม่มีแรงเลย เดินช้ามาก เอาอีกตัวมาเปิดด้วยดีกว่า อุ้ยนี่มีไข่ด้วย จะมีตัวอะไรอยู่ในไข่ไหมนะ เดี๋ยวมาลองลุ้นกัน อู้ มีลูกไดโนเสาร์ด้วย โอ้โห ไปเลย เดินตามกันไปเลย อ่า เจ้าลูกไดโนเสาร์โผล่ออกมาด้วยนะ นี่ แล้วยังกระพือปีกได้อีก อ่า แล้วเหลือนี่ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายของเรา นี่ตัวใหญ่มากเลย นี่น่าจะเป็นสายพันธุ์กินเนื้อนะ เปิดเลย โอ้ ดูสิ ไปเลย ดูขาสุนัขสิวิ่งเร็วมาก โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย